ເອົາ ສະບາຍດີຄືເກົ່າເດີພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງ ແລ້ວກໍສະບາຍດີ FC ທັງຜູ້ເກົ່າແລະຜູ້ໃໝ່ ທັງຜູ້ຢູ່ໃກ້ແລະຢູ່ໄກ ກໍຫຼາຍມື້ເລີຍພີ່ນ້ອງ ເຮົາບໍ່ໄດ້ເຂົ້າປ່າ ເນື່ອງຈາກວ່າຝົນຕົກ ຫຼືວ່າພາຍຸເຂົ້າ ວ່າງ່າຍຊະ ບວກກັບເຈັບຫົວເຂົ່າແດ່ ມື້ນີ້ກໍເລີຍມີໂອກາດໄດ້ມາເລາະເບິ່ງກັນສວນມັນຕົ້ນ. ໄດ້ຍິນຊາວບ້ານເຂົາເວົ້າວ່າໝູມັນເຂົ້າ ເຮົາກໍເລີຍຊິມາເລາະລອງເບິ່ງພີ່ນ້ອງເອີຍ ເນື່ອງຈາກວ່າຍັງໄປໄກບໍ່ໄດ້ ຍັງເຈັບຫົວເຂົ່າຢູ່ ແລະສວນມັນ. ເຮົາຊິເລາະເບິ່ງເທິງໆພຸ້ນແຫຼະ. ເຮົາກໍໄດ້ນັດກັບອັນພານເບີນ ພານປະຫຼາດຢູ່ພີ່ນ້ອງ ວ່າຊິກັບໄປຫາເພິ່ນຢູ່ ແຕ່ວ່າເຮົາກໍຢູ່ຫ່າງຈາກກັນປະມານ 400 ກວ່າຫຼັກແຫຼະ ຫຼືວ່າ 400 ກິໂລແຫຼະ. ຖ້າໃຫ້ພົ້ນອັນ ພົ້ນເຊົ້າກ່ອນຊິກັບ. ອັນນີ້ກໍເລີ່ມແດດແລ້ວ ເຂົາວ່າ ເບິ່ງຕາເວັນ ເລີ່ມແດດ ຊິເລາະສາຍນັ້ນແຫຼະ ກ່ຽວ. ແລ້ວເຂົາອັນ ມັນມາໃສ່ບໍ່ໃຫ້ໝູເຂົ້າພີ່ນ້ອງ ປ້າໂທ້ ສຸດເລີຍເດ້. ແລ້ວໝູມັນເຫັນມັນກໍແລ້ວ ແລ້ວມັນຕິດກິນ. ໂອ້ໂຫ ເອົາຊິເລາະລຸ່ມໆພຸ້ນລະ. ທາງເຂົ້າມານີ້ບໍ່ໄກເດ້ພີ່ນ້ອງ ປະມານ 3 ຫຼັກປາຍ ເສັ້ນທາງກໍຫຼຽວເຫັນຢູ່. ພຸ້ນ ມັນຊິເປັນປຸ້ນ ຊິເປັນເຂດເມືອງນອງ ເຂດເມືອງທ່າເມືອງທອງ ເມືອງພີນນະ. ຊິເລາະລຸ່ມໆໄປ ເອົາແລ້ວ ມັນດຸດຢູ່ ແຕ່ເຂົາເອົາມາໃສ່ແລ້ວເລີຍ ມັນບໍ່ເຂົ້າເລີຍໝູ. ໂອ້ຍ ເສຍດາຍເດ້ ແຜນການວ່າຊິມາມັດເປ້ແຕ່ກົກນີ້ແຫຼະ ໝູເຂົ້ານະ. ນີ້ບ່ອນໜຶ່ງ ໂອ້ ນີ້ໂລດ ເຂົ້າມາກິນໝາກບົກ. ເປັນໜູຫວາຍໄດ້ກິນນີ້ ເລີ່ມແລ້ວ. ໂອ້ ເຂົາໃສ່ໝົດຜ້າເລີຍນະ ເຂົາໃສ່ຜ້າແລ້ວເຂົາສີດນ້ຳຢາໃສ່ ມັນຕິດໝູຕິດກິນ ເຂົາມາໄກເລີຍບາດນີ້. ໂອ້ຍ ກໍບໍ່ຕິເດ້ເນາະພີ່ນ້ອງເນາະ ຢ້ານວ່າໝູມັນເຂົ້າມາເຮັດມັນເພິ່ນນີ້. ນີ້ບ່ອນໜຶ່ງນີ້ ທຳມະດາທາງນີ້ທາງໝູເຂົາ ມັນເຂົ້າມາ. ໂອ້ ເສຍດາຍ. ບົກ ໝູເຂົ້າມາກັດ. ຖ້າເຂົາບໍ່ເອົານີ້ມາໃສ່ ມັນເຂົ້າຕະຫຼອດໝູ.
ป่าแล้วเลยนะ มันบ่จะเข้าเลยพี่น้องเอ้ยบ่นะ เพราะว่ามีอันชาวบ้านเขาเอาผ้าแพร่กับอัน น้ำยามาฉีดอ้อมให้นี่ เดี๋ยวหมูมันบ่เข้ามันติดกลิ่นบาดนี้ แต่เฮาสิเลาะลงกันลุ่มๆเลย สิเลาะเบิ่งนกหนูกับหอกกระแตแถวพุ่นแหละ สิเลาะลงลุ่มๆพุ่นนี้ สิเลาะเจียกกระหอกหมดแล้วแถวนี้แหละ นี่เบิ่งนี่ กำลังเขาห้อยเขาๆกันยังไอ้ห้อยหมู คือว่าอะไรพี่น้องช่วงนี้มาเลาะเบิ่งคนเดียวก่อน นี่ประมาณอัน 4-5 มื้อ 6-7 มื้อแล้ว ก็สิได้เมื่อหาอัน พันเวิร์นพันประหลาดนัดกันละพันมานพันศูนย์นัดกันละว่า เดี๋ยวไปกระโดดนะ กำลาบเด้ กระหอกอยู่มันกินหมากไม้ เขากินหมากไม้แถวนี้ เอาจะลองเหยียกลงมันก่อน ประชาชนเขาไปหากินเขาพยายามแหวเขาอยู่ลง เขาไปเลาะยามแหวเขา เจียกก็บอกเขาไปหน่อยเพราะว่าคนเจียกลายเลย เห็นนั่นเขาไปเจียกลายลายเลย เขาปลานั่นนี่เขาเก็บ เขาก็รอเจียกกัน มันเป็นจ่ายผู้เลยเสียงรถจักรกัน นี่พี่น้อง <coughs> ถ้าเขาไปบระวังอันตรายเดียวนะเจ้า เขาปลูกนี่ จะเป็นกับ อันตราย นี่บอก จะเป็นกับแก้วอันตรายที่สุด เขาใส่อันตรายเลยโอ้สุดมืดเลย นกเขาถ้าเอาแพบมาเขียนอันตรายพี่น้อง เขาใส่กับแขวอันตรายอันตราย โอ้ย นี่ นี่เขาใส่สุดเลย ในลังนึง นี่ก็ลังหนึ่งเขาใส่สุดเลยพี่น้อง อันตรายเลยพี่น้องเห็นอันนี้โอ้ ย่านอันเข้ามาหากินผู้หญิงเขาโบโหแล้ว เขาเหยียบอันตรายขนาดนี้ ใส่ โอ้ โอ้วายไงเอาตัดไว้ได้คือสิคักเนาะ แต่เก่าเห็นกินบ่กิน หลาย เฮาก็ได้ออกมาแต่ลมพี่น้อง เลาะไปไกลก็บ่ได้เพราะว่ามีกับดักเขาหลายเลย กับแขวกับหน่อยกับใหญ่มีหมดโอ้ยอันนี้นัง จะลุบๆ มันบ่ได้ยังก็สิตัดไว้เลย เฮาเลาะลงลุมๆไปมีแต่กับแขวเขาเป็นลูกชวกชวกโอ้ยอันตราย ถ้ามันได้ถือนี่ปลดบ่ได้เลย เอาไว้ก่อน เข้าป่าโซนนี้ลำบากพี่น้องเอ้ยยุ่งหลายหลายยุ่ง มีแต่ยุงตัวใหญ่ๆลืมถือยาอุดยุงเลยพี่น้องโอ้ย เต็มหมดแต่ยุง อันตรายเลย มึง ครบ แต่ยุงตัวใหญ่ๆนั่นนะ ไล่ก็บ่ออกเลยนะไล่เสื้อสำนึง มาดังไผ่เผาหัววายก่อนพี่น้อง มาเลาะเบิ่งคือหัววาแล้วโอ้ เลาะแถวสายลมมันมีแต่ กับแขวเขาก็ใส่กับดักไว้นะเขาดักหมู แล้วก็นึงก็ บอนมันส่วนมันหมูมันเคยเข้าบัดนี้เขาเอาอัน น้ำยาเขามาสีดทั่วให้หมูมันติดกลิ่นมันบ่มาไกลเลย ตอนนี้เขาเลาะไปแถวพุ่นก็ เบิ่งห้อยมันขอมแถวทางก็บ่เห็น ดังไผ่ ได้วายสองหยอดนี่มันพี่น้องโอ้ยตายเลย ไม่ใช่แลการมาป่าพี่น้องการหาอยู่หากิน นี่ก็มืดพ้นมาเลย มันบ่แน่บ่นอนพี่น้องคือว่าแหละการหาอยู่หากินหนึ่ง สัตว์อยู่ป่าเฮาบ่ได้นัดบ่ได้มัดไว้ว่าง่ายซะถ้าเฮาได้นกตัวนึงกระหอกตัวนึงก็ถือว่าบุญเฮาแหละ ผู้ลางคนบ่เข้าใจว่าไปป่าอย่างให้ได้อย่างให้ได้มันก็บ่แน่บ่นอนพี่น้อง การหาอยู่หากินคือเฮาว่าแหละ ได้ก็คือมานถ้าบ่ได้ก็คือบ่มานนั่นแหละ ก็คือว่าอะไรพี่น้องหลายๆคนก็ถามมาว่า การเข้าดงเข้าป่านี่ มันมีความเสี่ยงอย่างแน่ก็หลายอย่างพี่น้องเฮาเสี่ยงการมาป่า หนึ่งในเฮาย้านงูมีพิษบ่ง่ายซะเป็นงูจงออกจงอางผักไข่นี่ก็เฮาก็ย้านอยู่เวลาเฮาบุไป ถือบ่มันผักไข่หรือว่ามันเฮ็ดหั่งมันจะได้ไล่เฮาก็คิดย้าน ก็อันนี้ก็ความเสี่ยงก็หลายอันตรายที่สุด อันสองมากอะ เวลาอัน สิมีนายพรานต่างถิ่นนะพี่น้องนายพรานต่างถิ่นเขามาหากินแหละ เขาสิยิงหมูถือเจ็บว่าง่ายซะ ปั๊บเขาไปพาบอลเขายิงกันหมูตัวมันถือเจ็บมัน อันตรายพี่น้องเพราะว่าอันหลายอย่างนะว่าง่ายซะ หลายๆคนก็ถามเขามาว่า เขาดงเขาป่าเคยเจอสิ่งลึกลับบ่ก็ มันก็เคยเจออยู่พี่น้องก็เคยเจออยู่ มือว่านมือซื่นอยู่เขตนั่นก็เฮาไปการก็ เลาะตามห้วยก็ เห็นไผ่คนไผ่บักใหญ่แดงๆสีแดงเลาะตามห้วยเลยพี่น้อง ปั๊บบังเอิญพอดีอันเฮาขึ้นจับกระถาง พอดีเฮาเลี้ยวเห็นไผ่แบบมันกิ่งไปตามน้ำหรือว่าบางนาวแต่อย่างเงี้ย หลายๆคนก็สิบ่เชื่อเลยพี่น้องเอ้ยเฮาเห็นกับตาเฮาแล้วเฮาจนเซ่อเลย ถ้าตอนเฮาอยู่ คันแม่นเฮาอยู่ตอนเฮาเลาะห้วยจับเขียดนั่นมันมาตามน้ำมันจักสิเกิดหยังขึ้นพี่น้องก็ยังบ่ฮู้อยู่ ปั๊บบังเอิญพอดี เจอกระถางอยู่เทิงเลยขึ้นตะพังคือกระถางเลยเลี้ยวไป ไผ่สีสีแดงซ้ำว่าง่ายซะซ้ำหน่วยมักบ้านนี่แหละ กิ่งตามหนามกิ่งลุยลุยลุยสีสีสีแดงพี่น้องอ๋อตัว มันมาถามมัน เฒ่าแก่เพิ่นเว้าว่า เป็นผีป่าบ่หรือว่าผีโพงว่าง่ายซะ ผีคน เข้าตะกี้ง่ายซะมันบ่ได้พูดไปเกิดถามเพิ่นก็ คือว่าแหละความเชื่อมัน เชื่อส่วนบุคคลว่าง่ายซะ ก็คือเฮาเว้าเลยพี่น้องอยู่ทำแอนหลายๆคนก็สิบ่เชื่ออยากให้ มาลองเบิ่งพี่น้องอยู่ทำแอน ถ้าไผว่าโอ้บ่เชื่อ บ่ย้านแล้วอยากให้มาหาเฮาเฮาสิพาไป ค่ากินค่าอยู่ก็สุดนำเฮาว่าง่ายซะคันมาหานะ บัดนี้เฮาไปลัดแล้งพี่น้องอยู่กกกระพุ่งอยู่เขตเมืองท่าวังทอง แล้วเฮายองก็หอกบัด แล้วเฮาเลี้ยวไปในขางกกกระพุ่งมันเว้าขออนุญาตนำ มีขาคนบักใหญ่สวดออกกันเฮาก็เบิ่งเฮิงเติบ มันสวดออกแต่กูใหม่ เฮาก็เบิ่งเฮิงเลี้ยวเบิ่ง จะน้อยติ้งจะน้อยบ่ติ้งบัดนี้เฮาก็นำกระหอกมาเฮาเลี้ยวไปรอบสอง บ่เห็นเลยพี่น้องมันขาบักใหญ่ กกกระพุ่งบ่อนเฮาเคย ไปหากินหน่อยง่ายซะบาดนี้อัน บาดเฮาเมื่อมื้ออื่นมื้อฮื้อนี่เฮาสิไปถามมันนายพรานพี่หลอกพี่น้อง เพิ่นไปเฮ็ดอัน ห้างอยู่เขต ເຂດຂະໜຶ່ງຄົນແອງ ວ່າງ່າຍຊະ ເພິ່ນໄປເຮັດຫ້າງ ແລ້ວບັງເອີນເພິ່ນເຮັດຫ້າງສ່ຽງຫ້າງ ແລ້ວເພິ່ນນັ່ງດັກສັດບາດນີ້ ມັນມາໄກວຫ້າງເພິ່ນລຸມລຳ ລຸມລຳ ລຸມລຳ ເພິ່ນກໍບໍ່ສົນໃຈດອກ ເພິ່ນເປັນນາຍພານໃຫຍ່ ວ່າງ່າຍຊະ. ບັດເພິ່ນນັ່ງໄປນັ່ງມາແລ້ວ ຫຼັງຈາກວິດມັນອັນໄກວຫາງເພິ່ນນັ້ນ ມັນກໍນັ່ງດັກສັດນະ ປະມານຕາເວັນສີແດງໆເນາະ. ອັນນີ້ເພິ່ນກໍສ່ອງລົງຕາມມັນຫາງຫັ້ນ ຕາບັກໃຫຍ່ເທົ່າກະໂປໝາກພ້າວ ຕາເພິ່ນນະ ຫຼຽວເບິ່ງ ໜ້ານີ້ຍາວ ໜ້າເພິ່ນເອົາ ຜົມນີ້ພີ້ເພິ່ນເອົາ ຫາກບໍ່ສູງ ເປັນຄົນເຕ້ຍໆ ໃຫຍ່ໆ ສ່ຳກັບຜູ້ອີກນີ້ ຂາຫັນເພິ່ນກໍບໍ່ໄດ້ໄປໄກເລີຍນະຫັ້ນ. ບັດເຮົາເມືອມື້ອື່ນມື້ຮືເຮົາຊິໄປຖາມເພິ່ນອີກ ນາຍພານຜີຫຼອກ ຈົນໄດ້ສາຍາເລີຍພີ່ນ້ອງ ນາຍພານຜີຫຼອກຫັ້ນແຫຼະ. ອັນນີ້ມັນກໍເວົ້າເລື່ອງຄວາມເຊື່ອສ່ວນບຸກຄົນເນາະພີ່ນ້ອງ ຜູ້ໃດບໍ່ເຫັນກັບຕາແຫຼະ ບໍ່ເຊື່ອ ວ່າງ່າຍຊະ. ກໍເຮົາຊິເວົ້າອີກຕອນເຮົາໄປຫາກິນກັບໝູ່ຄູ່ເຮົາ ທຳອິດຄືເຮົາເວົ້າ ໄດ້ແຍກທາງກັນ ວ່າເວົ້າກັນວ່າທາງນັ້ນບໍ່ໃຫ້ໄປເດີ ອັນນີ້ເຮົາຍັງຈື່ຢູ່ພີ່ນ້ອງ ຍັງບໍ່ລືມຢູ່. ຄູ່ມື້ນີ້ກໍບໍ່ກ້າໄປແລ້ວບ່ອນຫັ້ນນະ. ປັບໄປ ເພິ່ນເຫັນໝູ່ເຮົາມາບັດນີ້ ໝູ່ເຮົາມາ ເຮົາມາແປກ ໝູ່ເຮົາບັດຕັດຜົມຈອນທຳມະດານີ້ ບັດຜົມຍາວໆ ໜ້າຕາໜ້າໝູ່ເຮົາເລີຍມີໜວດບັດນີ້ ເຮົາກໍເບິ່ງເฮิງເຕີບ ຫຼຽວແບບໜຶ່ງກໍເປັນໜ້າໝູ່ເຮົາ ຫຼຽວແບບໜຶ່ງກໍເປັນໜວດເປັນຫຍັງ ຫຼຽວເບິ່ງ ເຮົາກໍບໍ່ໄດ້ອອກໄປຫາດອກ ເຮົາກໍອອກແຕ່ເຮົາກໍຫຼຽວເມືອ ບັດເມືອແລ້ວ ໝໍຜູ້ນັ້ນ ໝູ່ເຮົາຫັ້ນ ເພິ່ນໄດ້ນົກໄດ້ກະຮອກ ເພິ່ນເຮັດກິນຢູ່ບ່ອນແຫຼະ ຖາມເພິ່ນວ່າ ມາແຕ່ເຫິງແລ້ວບໍ່? ມາແຕ່ເຫິງແລ້ວ ເພິ່ນວ່າ. ແຕ່ຈິງ ໂອ້ ບ່ອນເຂດດົງບາກ ອັນບ້ານໂນນຍາວນະ ເຫັນກັບຕາພີ່ນ້ອງ ເຫັນເຮົາຫຼຽວເບິ່ງ ຖ້າເຮົາອອກໄປກໍຈັກຊິເປັນແນວໃດ ວ່າງ່າຍໆຊະ. ອັນນີ້ກໍມັນເປັນອັນຄວາມເຊື່ອ ວ່າງ່າຍໆ ເຮົາອັນນີ້ເຫັນແລ້ວ ວ່າເຮົາເຊື່ອ ວ່າງ່າຍໆຊະ ຫຼາຍໆຄົນກໍຊິບໍ່ເຊື່ອດອກ. ເອົາ ກໍຄືວ່າເລີຍພີ່ນ້ອງ ຖ້າວ່າເຮົາໄດ້ເຈີອັນປະສົບການສິ່ງลี้ລັບໃນດົງໃນປ່າ ເຈີຕົວຈິງເຮົາເອງ ເຮົາກໍຊິເລົ່າສູ່ຟັງເນາະ. ແຕ່ວ່າຖ້າເຮົາບໍ່ເຈີ ເຮົາກໍບໍ່ໄດ້ເລົ່າດອກພີ່ນ້ອງ ເພາະວ່າບໍ່ໄດ້ເຈີ ໄດ້ຊິເລົ່າຫຍັງເນາະ. ກໍມັນມີຫຼາຍບ່ອນຢູ່ພີ່ນ້ອງ ບາງບ່ອນເຮົາໄປຫາຢູ່ຫາກິນ ມັນກໍບາງເຂດເຮົາກໍບໍ່ຄະລຳປາກ ກໍໄດ້ເຈີແຫຼະ. ເຂດອັນ ເຂດບ້ານຫ້ວຍໝື່ນ ມຸດຕະພາດ ວ່າງ່າຍຊະ ເຂດຕາດກົງຕາດຫຍັງ ຖ້າວ່າຜູ້ໃດເວົ້າທົ່ວທີບທົ່ວແດນແຫຼະ ເພິ່ນເອົາໄປເປັນໂຕເລີຍພີ່ນ້ອງເອີຍ ແບບຍ່າງໄປເປັນໂຕເລີຍ. ເຂດນັ້ນເຂດຂະໜາດ ຄົນເຮົາທຳມະດານີ້ ໝູ່ເຮົາເຈົ້າຂ້ອຍນີ້ ປະສົບການບໍ່ມີດ້ານປ່າ ດ້ານການເວົ້າຢູ່ດົງຢູ່ປ່າ ກະຊິໄປບໍ່ໄດ້ ວ່າງ່າຍຊະ. ເພາະວ່າເຂດນັ້ນ ເຂົາລອງໄປຖ່າຍເບິ່ງແລ້ວ ຖ່າຍຮູບກໍບໍ່ຕິດພີ່ນ້ອງ ເຂດນັ້ນ.
ເຂດທາງເທິງອັນສັນພູມັນຊິມີຜັກບົວຫົວຫອມຄົບຢູ່ເທິງພູ ຖ້າວ່າຜູ້ໃດອັນກິນໃນຫັ້ນແລ້ວໄດ້ພີ່ນ້ອງ ກິນ ຫຼັງຈາກເຮົາກິນແລ້ວ ເຮົາເຮັດຢູ່ເຮັດກິນແລ້ວ ເຮົາກໍປັດກວາດສະອາດແບບເກົ່າແລ້ວ ແຕ່ເຮົາກິນແລ້ວເຮົາປະສະສາຍ ເວົ້າງ່າຍຊະ ກໍໃນມື້ນັ້ນແຫຼະຊິບໍ່ເມືອຮອດເຮືອນພີ່ນ້ອງ ໄປຍ່າງໄປຫອບຖີບລົງໜ້າລົງຫຼັງ ລົບມາຮອດບ່ອນເກົ່າອີກ. ຖ້າວ່າເຮົາກິນແລ້ວເຮົາອະນາໄມ ເວົ້າງ່າຍຊະ ປັດກວາດສະອາດແບບເກົ່າ ກໍເພິ່ນກໍຊິເບິ່ງເຮົາ ວ່າງ່າຍ ມັນເປັນເຂດບັງບົດ ວ່າງ່າຍຊະ ເຮົາກໍໄດ້ຮູ້ຈັກນຳນາຍພານໃຫຍ່ເພິ່ນ ນາຍພານລຸ້ນເກົ່າ ວ່າງ່າຍຊະ ເຮົາກໍຖາມເພິ່ນ. ອັນນີ້ເຂດພູໂຮງ ຖ້າວ່າເຮົາເມືອມື້ອື່ນມື້ຮືນີ້ພີ່ນ້ອງ ຖ້າເຮົາບໍ່ເຈັບຫົວເຂົ່າ ວ່າງ່າຍຊະ ຊິເບີນຂຶ້ນພູໂຮງຄັບ ຊິໄປເບິ່ງອັນຖ້ຳດ່ານຜູ້ຍິງນອນຫງາຍ ຜູ້ຊາຍນອນຂວ້ຳ ວ່າງ່າຍຊະ ຢູ່ເຂດອັນພູໂຮງ ເມືອງທ່າວັງທອງ. ຮູບຜູ້ຍິງນອນຫງາຍນີ້ກໍແບບ ກັບຮູບຄົນເທົ່ານີ້ພີ່ນ້ອງ ມີຄົບໝົດ ອີຫຍັງໆກໍ ແມ່ຍິງນອນຫງາຍ ຜູ້ຊາຍນອນຂວ້ຳ. ຖ້າວ່າມີຄົນຜູ້ໃດຜູ້ໜຶ່ງກໍມີຫຼາຍຄົນແຫຼະໃນບ້ານນະ ທີ່ບໍ່ເຊື່ອ ວ່າງ່າຍ ຂຶ້ນໄປແລ້ວແກ້ຊົງແກ້ເສື້ອແລ້ວ ບອກຂໍອະນຸຍາດນຳນະພີ່ນ້ອງ ແກ້ຊົງແກ້ເສື້ອແລ້ວໄປເຕັງ ວ່າງ່າຍຊະ ຄືມີຫຍັງກັນ ວ່າງ່າຍຊະ ໄປເຕັງເຮັດອັນນັ້ນ ຜູ້ນັ້ນກໍເປັນບ້າ ຄູ່ມື້ຍັງເປັນບ້າ ເຂົາມັດໄວ້ນະ ຢູ່ເຂດພູໂຮງນີ້ນະ ຜູ້ຍິງນອນຫງາຍ ຜູ້ຊາຍນອນຂວ້ຳ. ແຖວນັ້ນມັນຊິ ແຖວດ່ານແຖວນັ້ນມັນຊິກ້ຽງເລີຍ ສະອາດເລີຍພີ່ນ້ອງ ເພາະວ່າເປັນເຂດອັນບັງບົດ ວ່າງ່າຍຊະ ເຂດພູໂຮງ. ຖ້າວ່າເຮົາເມືອມື້ອື່ນມື້ຮື ຖ້າວ່າເຮົາບໍ່ເຈັບບໍ່ໄຂ້ ເຮົາກັບພານເວີນຊິໄປລອງເບິ່ງນະ. ຕອນນີ້ເຮົາໃຫ້ພານເວີນນັ້ນຫາຄົນໃນບ້ານເຂົາໃຫ້ພາໄປ ວ່າງ່າຍຊະ ເຮົາຊິໄປລອງເບິ່ງເຂດພູໂຮງ. ນີ້ຫົວຫວາຍນີ້ ບໍ່ມີຫຍັງລະ ເອົາແຈ່ວເລີຍນະໃຫ້ເພິ່ນ. ເອົາ ເຈົ້າປ່າເຈົ້າເຂົາ ນາງນ້ອຍທໍລະນີ ກິນນ້ຳນົມນ້ຳລານຄືເກົ່າໄດ໋ ໃຫ້ເບິ່ງໃຫ້ແຍງ ມາຜູ້ດຽວກໍຍັງບໍ່ໝານຄືເກົ່າ. ມາພີ່ນ້ອງມາກິນເຂົ້າບັດນີ້. ຫຼາຍໆຄົນກໍວ່າເວລາເຮົາຈ້ຳເຂົ້າດຽວນີ້ກໍຊິມີເພິ່ນມາກິນຢູ່ບໍ່? ຫຼາຍໆຄົນກໍຖາມນະພີ່ນ້ອງ ຜູ້ບໍ່ເຂົ້າໃຈນະ ມີຫຼືບໍ່ມີເຮົາກໍບໍ່ຮູ້ດອກພີ່ນ້ອງ ເພາະວ່າເຮົາເຮັດໄປແລ້ວເພື່ອຄວາມສະບາຍໃຈເຮົາແລ້ວເຮັດໄປ. ອາຫານເຮົາກໍເບິ່ງ ຜູ້ໃດມັກກໍກິນໄດ້ພີ່ນ້ອງ ຫົວຫວາຍ.
ຍຸງຫຼາຍ ຍຸງຫຼາຍ. ແລ້ວກໍຍັງມີອີກພີ່ນ້ອງ ບ່ອນທາງພູໂຮງເຂົາເວົ້າແຫຼະ ມັນມີອັນໂບກນ້ຳ ວ່າງ່າຍຊະ ໂບກນ້ຳສ່ຳກວ້າງປະມານແມັດໜຶ່ງແຫຼະ ໂບກກັນປະມານພຽງແອວແຫຼະ ວ່າງ່າຍ. ຫຼັງຈາກກັນຕາເວັນຂຶ້ນ ນ້ຳມັນກໍຊິມານຳພີ່ນ້ອງ ເຫຼືອເຊື່ອພີ່ນ້ອງ ຍັງຢູ່ເຂດພູໂຮງ. ເວລາຕາເວັນຂຶ້ນ ນ້ຳມັນກໍຊິມາ ມາ ມາ ມາເທື່ອນ້ອຍ ເທື່ອນ້ອຍ. ຫຼັງຈາກນ້ຳເຕັມໂບກປຶບ ເວລາຕາເວັນຕົກດິນ ນ້ຳກໍຊິໝົດໃນໂບກຕົວນັ້ນພີ່ນ້ອງ ຢູ່ເຂດພູໂຮງນະ. ເຮົາກໍຢາກໄປເບິ່ງຕົວນັ້ນແຫຼະ ເຮົາຢາກໄປແຮງອີ່ຫຼີ ແຕ່ວ່າຄືວ່າເວົ້າແຫຼະ ຖ້າວ່າຫົວເຂົ່າເຮົາມັນເຊົານະ ມັນຍ່າງໄກໄດ້ ກໍຄືຊິໄດ້ເຮັດນຳກັນຢູ່ພີ່ນ້ອງເອີຍ. ເວລາຕາເວັນຂຶ້ນຫັ້ນ ນ້ຳມັນກໍໂນນຂຶ້ນຕາມໂບກແລ້ວ ມີບ່ອນດຽວແຫຼະຢູ່ຫົວພູ. ຫຼັງຈາກຕາເວັນພຽງຟ້າ ເຕັມນ້ຳ ຜູ້ໃດທັນກິນກໍທັດນ້ຳໃນໂບກ. ຫຼັງຈາກຕາເວັນລົງ ລົງ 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 ມັນກໍຍົບ ຍົບ ຍົບ ຍົບນຳຕາເວັນເນາະ. ຕາເວັນຕົກດິນປຶບ ບ່ອນໂບກນັ້ນກໍແຫ້ງປັບເນາະ. ມື້ໃໝ່ມາມີອີກ.
เฮากินข้าวกินน้ำแล้วครับเฮาสิเลาะหาอยู่หากินลงเลยลงพี่น้องจะสิได้หรือบ่ อันนี้ก็มาก็หิวข้าวได้กินแต่หัววายมันนี่ เอ้าไม่ยังก็จะเผาเบื่อกันเด้อพี่น้องก็จะนอนสิเลาะกลับตับทางเลยนะ นี่ เลาะลงพุ่นละ รถจักรเขาก็จอดอยู่ลุ่มๆรถจักรเขาก็ได้ เอาเลาะต่อได้พี่น้องกินข้าวแล้ว ตามทางแล้ว แต่เก่ามายังโบงแถวนี้นกไล่เลยไปหมดเลย เอาก็เลาะมาไกลเติบบ่เจอยังพี่น้องเลาะลงลุมก็มีแต่คนเต็มหมดมาฮอดรถจักรเฮา นี่แหละรถจักรเขาก็จอดป้านี่แหละ เอาเลาะสวนมันอยู่ลุมแนวนี้ เอาพี่น้อง สิ่งที่เขาเอามาผู้ใดเชื่อก็ บ่เป็นหยังถ้าผู้ใดบ่เชื่อก็บ่เป็นหยังของ่ายๆซะผู้ใดเชื่อก็ ดีใจนำ เอาบัดนี้เฮาสิได้กลับเด้อพี่น้องเอ้ยถ้าว่ามื้ออื่นมื้อฮื้อถ้าว่าบ่เจ็บบ่ไข้ก็ได้โทรนัดพานเวิ้นพานประหลาดไว้แล้วก็สิเข้าป่าเขตเมืองท่าพังทองคือเก่าแล้ว เอาก่อนอื่นหมดก็ขอขอบใจพ่อแม่พี่น้องแต่ละคนที่เข้ามาก็ ขอให้อยู่ดีมีแรงคือเก่าเด้อพี่น้องเด้อลำๆรวยๆคือเก่า อย่าเจ็บอย่าจนเด้อพี่น้องเด้อโชคดีหมดคู่คน กลับก่อน